โอเคสวัสดีครับ วันนี้ก็มีเสื้อตัวใหม่เพิ่งเข้ามาหมาดๆเลยของดีจัดๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ หาเสื้อ damage แล้วว่าเสื้อลด delay ใส่อยู่นะครับ ตัวนี้ได้ฟรีนะครับจากกิจกรรมไอตัว Ragnarok Endless Tale นะครับ X กับ Ragnarok Classic นะครับ กิจกรรมก็คือให้ลงทะเบียนนะครับ เดี๋ยวผมจะ พาไปลงทะเบียนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังงงๆอยู่ว่าจะต้องทำยังไงนะครับ เบื้องต้นนะครับมันจะมีอยู่สองลิงก์นะ ลิงก์แรกเนี่ยเป็นลิงก์ลงทะเบียน หน้าเว็บไซต์นะครับกับอีกลิงก์หนึ่งเป็นลิงก์กรอกข้อมูล ที่เราลงทะเบียนไปแล้ว ผมจะเรียกว่า ลิงก์ยืนยันตัวตนแล้วกัน เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ ในในคอมเมนต์ใน description ของคลิปนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดู ลิงก์แรกกันก่อนเลยนะครับ ลิงก์แรกก็คือลิงก์ลงทะเบียนนะครับ โอเค ลิงก์ลงทะเบียนนะครับ เข้ามาถึงครับ มันจะขึ้นหน้านี้ให้เรานะ อ่ะ ก็คือ เราจะ pre-regist นะครับ เราก็กดคำว่า pre-regist เข้าไปนะครับ ปั๊บนะเขาจะให้ใส่อีเมล address ของเรานะครับ อันนี้มันต้องลิงก์กับไปตัวมือถือเนาะ ไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS นะครับ อ่ะ ส่วนของผมเป็น iOS นะ ผมก็ใส่ไปนะครับ ตึ๊ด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  dot ตึ๊ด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  อ่า นะครับ ทีนี้ช่องสองนะครับ ช่องสองเป็น country นะครับ ก็บวกหกหกนะครับของเรา บวกหกหกอ่าทำในมือถือทำในโทรในในคอมเหมือนกันนะครับ คล้ายๆกันนะ แล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ของเราเข้าไปนะครับ อ่ะ เสร็จแล้วเรากด ติ๊กนะครับ agree นะครับ แล้วกด register แล้วกด submit นะครับ ปั๊บ อ่ะ ทีนี้ ก็เราก็เปิดโทรศัพท์เราขึ้นมานะครับ เข้าไปที่หน้าตัวค้นหานี้นะ แล้วเราก็พิมพ์คำว่า Ragnarok เว้นวรรค เอ่อ endless นะครับ endless tale นี่นะ มันมี มันมีให้เราอยู่แล้วล่ะ พอเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็ดูดลงมาตรงนี้นะครับ นี่ Gravity Game Tech นะอ่ะกดเข้าไปปั๊บ ใช่ไหมครับ สมมติเพื่อนๆ ลงทะเบียนแล้วนะครับ มันจะมีรูปติ๊กถูกนี้นะ สมมติว่าเพื่อนๆยังไม่ลงทะเบียนเราก็กดดาวน์โหลดอ่ะ เหมือนเหมือนเราดาวน์โหลดเกมทั่วไปนะครับ กดดาวน์โหลดปุ๊บ มันก็จะมันก็จะขึ้นติ๊กถูก แล้วทีนี้เพื่อนก็แคปจอนะครับปุ๊บ แคปจอทีนี้ เราก็จบ แล้วนะครับ จากการทำในมือถือนะ อ่า เราก็ส่งรูป ไปไว้ในช่องแชทเพื่อนหรือว่าอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับ แล้วเราก็เอารูปนั้นออกมานะครับ พอได้ไอตัวรูปจากมือถือมาแล้วนะครับ เราก็ไปลิงก์ที่สองนะครับ เป็นลิงก์ยืนยันตัวตนนะครับ อันนี้เราเข้ามาลิงก์ยืนยันตัวตนของเรานะครับ เราก็ใช้ Gmail เข้านะครับ มันเป็นกรอกใน Google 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 Doc นะครับ อ่าเสร็จแล้วปุ๊บ เราใส่อีเมล อีเมลตัวเนี้ย มันก็ต้องเป็นอีเมลที่เราลงทะเบียนไว้กับบนเว็บไซต์นะครับ เราก็ใส่อีเมลของเราเข้าไป ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อ่า นะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ อ่า เสร็จแล้ว ไอ้ที่ผมให้ไปทำในโทรศัพท์เมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็คือไอ้ตรงนี้นะครับ เราก็เอารูป ที่เราได้มานะครับ เอามาใส่ไว้นะครับ ไม่ใช่รูปนี้ เอ่อ อ่ะ นี่นะฮะ รูปที่เราแคปมาจากมือถือนะครับ นี่ รูปนี้นะครับ ว่าเรายืนยันการดาวน์โหลดมาเรียบร้อยนะครับ อ่ะ ทีนี้ช่องนี้ครับ เราก็เลือกนี่นะครับ Ragnarok Classic นะครับ นี่ปั๊บเอาให้แล้วกดถัดไปนะครับ ทีนี้เขาก็จะให้เราใส่เซิร์ฟเวอร์ครับ เลือกเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ใส่ ไอ ดี ของท่านนะครับ ประมาณนี้แล้วกดส่ง อ่า เรียบร้อย พอกดส่งเสร็จปุ๊บ มันก็จะขึ้นว่าเราส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็รอกิจกรรมเขารันนะครับ ว่าเขาจะให้วันที่เท่าไหร่นะครับ ก็กิจกรรมรับของเนี่ยเขาน่าจะส่งให้ช่วงประมาณกุมภานะครับ กุมภามีนาอะไรประมาณนี้นะครับ ช่วงนี้เราก็มีของเก็บไว้แล้วครับ สมมติว่าเอ่อเพื่อนๆอยากจะได้ใช้เลยอันนี้ต้องเป็นชิ้นอื่นนะ อันนี้เราได้ได้ของฟรีมานะครับ คือสรรพคุณดีจัดเพื่อนๆจะล็อกอินหลายๆ หลายๆ ไอ ดี หลายๆ อีเมลไว้เพื่อที่จะเอาไว้ใช้หลายๆตัวก็ได้นะครับ เพราะว่าโค้ดตัวนี้น่าจะเติมได้ใน ไอ ดี ตัวเอง ไอ ดี ละครั้งนะ ประมาณนี้นะครับ เป็นของที่ผมว่าแม่งโคตรดีเลยนะฮะ แล้วก็ฟรีด้วยนะครับ